เริ่มปรับตัวได้นะคะ
ฮะหาร้อนหาหนาวเยอะไม่เป็นไรจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้มีคนถามเรื่องนี้ เรื่องตัดงา เรื่องตัดงาพี่ทุ
อ่า
พอจะพอจะรู้เรื่องนี้หรือเปล่า
มันเป็นแนวทางทางแพทย์ของคุณหมอ
อ๋อ
แกเอ่อว่าถ้ามันมีผลต่อขาต่อแบบการเดินแกก็จะมีแผนจะตัด
อ่า
แต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะ
อ่า
แค่นั้นแหละ
อ่า นะคะ ก็เป็นแนวทางทางการแพทย์ของคุณหมอนะคะ อ่า ถ้ามีผล ถ้าเกิดงางาของพี่ทุเนี่ยส่งผลกระทบต่อเรื่องของขา
การขาการใช้ชีวิตไปข้างวันข้างหน้า
การใช้ชีวิตปกตินะคะ ก็อาจจะมีแผน มี มี ก็ต้องมีแผนในการตัด
อ่าแต่แต่งแต่ง
นะฮะ แต่ตอนนี้เป็นแผนในการแพทย์อยู่
บางบางท่านไม่เข้าใจตัดแต่งปลายงานะฮะไม่ใช่ตัดออกทั้งหมด
อืม อ่า
อ่า
พี่ปีว่าเออบางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าเราไม่ได้ตัดงาทั้งหมดนะคะ แต่เป็นการตัดตกแต่งปลายงา
อ่าใช่
ไม่ให้อ่ามีผลกระทบต่อสุขภาพต่อการใช้ชีวิตของพี่ทุนะคะ
ต่อครับ การใช้ชีวิต อ่า
ก็เดี๋ยวรอฟังข่าวกันต่อไปครับ เพราะว่ามันเป็นแนวทางทางการแพทย์ของคุณหมอเนาะ แล้วก็ยังไม่ได้เร็วๆนี้
ไม่รู้เมื่อไหร่
อ่า พี่ปิวก็ยังไม่รู้ด้วยเมื่อไหร่ เพราะว่า ถ้าจริงๆแล้วเรื่องเนี้ย ถ้าคุณหมอจะตัด มันก็ต้องแจ้งพี่ปิวอยู่ดีเนาะ ก็ต้องคุยกันเนี่ย
อืม
พี่ปิวก็ต้องรู้ แต่นี่คือ
ก็
เป็นแนวทางทางการแพทย์ก็เลย
ไม่รู้
ยังไม่ได้ระบุวัน แล้วก็ไม่ได้ระบุว่าเมื่อไหร่
มันต้อง
เขาแค่ยังหารือกันอยู่
หารือปรึกษาหรือกันดีไหมใช่ไหมได้ไหมประมาณนั้น
อืม เออนะเป็นช่วง เป็นช่วงแนวทางทางการแพทย์ แล้วก็เดี๋ยวเขา ถ้าเกิดจะมีโอกาสที่ต้องตัดจริงๆ ตัด ตัดแต่งจริงๆเนี่ย ก็ต้องมีการประชุมกันแหละนะคะ ก็ มีข่าวยังไงเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะ หลายท่านก็บอกว่าไม่อยากให้ตัด เพราะงา งาพี่ดูสวยไม่ใช่ตัดนะคะ พี่บิวบอกเมื่อกี้ว่าไม่ได้ตัดงา แต่เป็นการตัดตกแต่ง
ตกแต่งตัดตัดตกแต่งปลายงาเพื่อให้การใช้ชีวิต
อ่าตัดตกแต่งปลายงานะคะ
ของอ่าพลายศักดิ์สุรินทร์ ดีขึ้น
อืม นะฮะ
เพราะเขาก็จะงอกออกมาอย่างเล็บมือเรานี่แหละแต่ก็อาจจะไม่ออกแบบอย่างเล็บมือเรายาวแบบขนาดนั้นมันก็จะ
เออเออพูดถึงเล็บแล้วได้ตัดเล็บไหม
ปีนึง ตัดไปแล้วฮะ
หมอ
ตัดไปแล้ว
ตัดไปแล้วตัดไปแล้ว
สักตัดเมื่อช่วงสองสามอาทิตย์ก่อนเนาะ
อ่าก่อนวันที่
เอาเพิ่งตัดไป
อ่าก่อนวันที่สามมั้งวันที่สองวันที่สอง
อ๋อ สังเกตได้นะคะ พี่ทูจะเป็นช้างที่ไม่ขยับตัวเลยนะคะ ยืนยังไงก็ยืนอย่างนั้น
นิ่งจะหลับขยับติดกิน
<laughs> เออ อ้าว เมื่อหายไปแล้ว เอฟ ซี ขอบสนามเมื่อกี้อยู่กันนี้เต็มเลย
อ้าวหายไปหมดแล้ว
เออ
รำคาญเสียงเรา
อ๋อเหรอ
มันไม่มีใครไปคุยด้วยไงมานั่งคุยกับคุณเนี่ยเนี่ย
ฮะ เออ
เพราะรำคาญเสียงเรานี่เอง
นะฮะ นี่ แสนหวาน แสนหวานก็มายืนตาก มายืนผิงแดดนะฮะ น่าจะหนาวหรือเปล่าหวาน
ก็ อ่าที่พอแพรอาบน้ำไปให้เมื่อกี้ไงมันน่าจะเย็นๆอยู่
อ๋อ เมื่อกี้พี่ผักแคอาบน้ำให้น่าจะเย็นๆก็เลยมายืน ผิงแดดนะคะเพื่อความอบอุ่นนะฮะ
หน้าสามหลังสองนั่นน่ะ ฮะ
นี่เดี๋ยวพูดถึงเนี่ย เดี๋ยวฉัน เดี๋ยวเรานัดกันเผาข้าวหลามบ้านคุณไหม
โอ้ฉันบอกเข้าดูข้าวหลาม ฉันเอาไปไปเผาที่บ้านละ
ก็ เผาเก๋ๆอ่ะ
อ๋อทำคอนเทนต์อ๋อ
เออบัจจกรให้กันนั่งอู้กันเผากันนะแล้วก็กินน้ำชาเผาข้าวหลามอ่ะ เออ ก็กินน้ำชาเผาข้าวหลาม เนื้ออุ่นต้องคลอดลูกชายแน่ๆ เออไม่แน่ใจนะคะจะเป็นลูกชายหรือลูกสาวเรามาลุ้นกันเนาะนะคะเป็นกำลังใจให้
จริงๆอยากได้อยากได้ลูกอยากได้ลูกสาวนะ
กับ แม่เนื้ออุ่นตอนนี้ต้องเรียก
อะ
ฮะ
อยากได้ลูกสาว
ใครเอาพี่เต้าเหรอ
ไม่ได้พูดถึงฉันอะถ้าเป็นถ้าเป็นใจเฮาน่ะอยากให้ได้ลูกสาวเพราะ
อ๋อ
ไม่อยากได้ตัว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 ผู้มีช่วยไงใช่ไหมอยากได้ลูกสาวมีมีแบบมีสืบพันธุ์ไปเยอะไงเอ
อืม อ๋อพี่ปิวบอกว่าถ้าพี่ทุเนี่ยอยากได้ลูกสาวแน่
อ
<laughs> นี่พี่ปิวอ่ะเนี่ยนะพี่ปิวบอกว่า บอกมาแล้วนะว่าพี่ถ้าเป็นพี่ทุเนี่ยพี่ปิวอยากได้ หลานสาวสิใช่ไหม
อ่าฮะ
พี่ปิวอยากได้หลานสาวค่ะนี่ถ้าสำหรับพี่ทุนะคะแต่พี่เต้าพี่เต้าก็เคยบอกนะว่าอยากได้อยากได้
อะไร
อยากได้ผู้หญิงหรือเปล่าไม่เนี่ยวันนั้นคุยกับพี่เต้าจำไม่ได้นะคะแต่ก็เป็นกำลังใจให้ให้เนื้ออุ่นนะนะคะหรือว่าใครมาเยี่ยมมามามาเที่ยวที่ศูนย์ช้างเนี่ยมาให้กำลังใจเนื้ออุ่นได้เนื้ออุ่นตอนนี้ยืน ยืน standby ยืน standby ยืนอะไรนะเขาเรียกว่า
ยืน
ยืนที่ห้องรอคลอดนะฮะที่
อ่าฮะ
บ้านของแสนหวานฮะ
บ้านที่นครสวรรค์อยู่มุมที่ โน่นที่ลงโน่นเลยต่อ
นี่ พี่เต้าบอกว่าเนื้ออุ่นจะคลอดช่วงมกราหรือกุมภานะคะอ่าเนี่ยช่วงนี้ปีใหม่ใครมาเที่ยวนะคะมาหาพี่ทุมาหาแสนหวานมาหาบาลานใบตองแล้วก็เลยไปหาเนื้ออุ่นนะคะไปให้ ไปให้กำลังใจนะคะให้ให้ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดินไปมัดป่า
เห็นไหมพี่ปิวอยากได้หลานสาวเป็นคน <laughs> ทำไมอยากได้หลานสาวอ่ะเพราะว่าอะไร
ฉันมีลูกชายไง
อ๋อพี่ปิวว่ามีมีลูกชายลูกชายมีสองคนแล้วแบบมีมีลูกชายแล้วก็มีลูกชาย
อ่า
มีลูกชายทุอีกเลยอยากได้หลานสาวอยากได้ผู้หญิงใช่ไหมจะได้แต่งตัวให้สวยๆนะเออ